หลักทรัพย์กสิกรไทย เสนอ The Debate
และนี่คือรายการ The Debate รายการโต้วาทีด้านการลงทุนรายการแรกและรายการเดียวของเมืองไทยเวทีวาทะที่ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ
เพราะไม่ว่ามองจากมุมไหนเราก็อยู่บนโลกใบเดียวกันครับ
สวัสดีครับผมกวีชูกิจเกษม Value Investor ผู้มากับสโลแกนดี ถูกยาวครับ
ผมเผดิมภพสงเคราะห์ Momentum Investor มากับสโลแกน ดีเด่นเน้นรอบครับ
เวที The Debate เวทีที่ไม่มีใครแพ้ ไม่มีใครชนะ เพราะไม่ว่ามองจากมุมไหนก็โลกใบเดียวกัน กติกาการโต้วาทีในแต่ละครั้งก็คือ การโต้วาทีจะมีด้วยกันสองรอบ รอบแรกผู้พูดแต่ละฝ่ายมีเวลาท่านละห้านาที รอบที่สองมีเวลาท่านละสองนาที
ในส่วนของ
ทันทีที่เริ่มต้นคำแรกเวลาจะถูกนับถอยหลังไปเรื่อยๆ
เอ็ม ไอ พอเป็น วี ไอแล้ว
อีกครั้งหนึ่งต่อหน้าท่านผู้ชมกลุ่มค้าปลีก
และทันทีที่มีสัญญาณบอกหมดเวลา ไมโครโฟนจะถูกตัดเสียงลงทันทีเอาล่ะครับเมื่อทั้งสองท่านทราบกติกาดีแล้วขอให้เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมศึกระหว่าง วี ไอ กับ เอ็ม ไอ ในวันนี้จะเป็นอย่างไรพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วง The Debate
ค้าปลีกคุณต้นลองหรือว่าท่านผู้ชมลองนึกจินตนาการนะครับว่าจริงๆธุรกิจนี้เกิดขึ้นมากี่ปีแล้ว
ครับ อืม
แล้วยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้
วี ไอ ก็ชอบอะเข้าตลอดอะแต่ เอ็ม ไอ บอกว่ามันไม่เยอะมันไม่มาก
แล้วแล้วไม่ใช้ของสินค้าจำเป็นหรอ
แต่มันไม่โตอะครับ
แล้วจำคำว่าไม่โตไว้นะ
The Debate The Debate ขอต้อนรับทั้งสองท่านเข้าสู่ The Debate เวทีที่ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ เพราะไม่ว่ามองจากมุมไหนก็โลกใบเดียวกัน และญัตติที่ท่านทั้งสองจะต้องมาประชันทัศนะปะทะคารมกันในวันนี้ก็คือ หุ้นกลุ่มค้าปลีกน่าสนใจจริงหรือ โปรดอย่าลืมกติกา ถ้าทั้งสองท่านพร้อมแล้ว เราจะเริ่มต้นการดีเบตรอบแรกกันณบัดนี้
กลุ่มค้าปลีก ในฐานะที่เป็น value investor ผมบอกได้เลยว่าไม่เหมือนกับคราวที่แล้วที่ผมไม่ชอบหุ้นกลุ่มพลังงานกลุ่มค้าปลีกคือกลุ่มที่ value investor สนใจที่จะลงทุนแน่นอนครับ
ตกมาเยอะเลยครับ
ตกตรงไหน
หนึ่งปีตกมาเยอะเลยครับ
เอาข้อเท็จจริงคุณต้นพูดถึงว่าราคาหุ้นตกเอาข้อเท็จจริงตั้งแต่ปีห้าสองถึงปีห้าเจ็ดจำได้ไหมผมฝากทิ้งท้ายไว้เมื่อคราวที่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
หุ้นกลุ่มพลังงาน ไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นเลยผมไปลงทุนหุ้นกลุ่มอื่นดีกว่าหุ้นกลุ่มพลังงานปีห้าสองคุณต้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเถียงเอาข้อเท็จจริงก่อนนะ
เอา นานเหลือเกินห้าสองห้าหก
อ่านปีห้าสองถึงห้าเจ็ดแค่ห้าปีคุณต้นแค่ห้าปีพลังงานบวกขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตลาดหุ้นบวกขึ้นมา สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เป็นไงล่ะ พลังงานบวกแค่นี้นี่ขนาด
เอาปีหกปีเดียวสิ
ห้า ปี ธนาคาร ธนาคาร สามร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะกว่าตลาดหุ้น อันนี้ล้อเล่นไปอสังหาบวก
อืม
สี่ร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่สุดยอดเหมือนกันนะ สี่ร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
เดี๋ยวคุณต้นรู้ไหมว่ากลุ่มค้าปลีกบวกขึ้นมาเท่าไหร่ในตั้งแต่ปี ห้าสอง ถึงปัจจุบันด้วยนะ ไม่ได้เอาตอนพีคสูงสุด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ
อืม
บวกขึ้นมา เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นไง นั่นไงไง นั่นทำให้ผมลงทุนหุ้นกลุ่มค้าปลีกแล้วดีกว่าที่คุณต้นลงทุนหุ้นพลังงานเป็นรอบๆสะใจ
ครับ เอาปีหกปีเดียวปีหกปีเดียวเป็นไงปีหกปี
สะใจ แต่คุณต้นดูเป็นหุ้นรายตัว
ครับ
ซี พี โอ
อืม
บวกขึ้นมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยมีคนหาข้อมูลใช่ไหมโฮมโปรบวก
ครับ อืม
เฮ้ย หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เทียบกับตลาดหุ้นบวก สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เทียบกับหุ้นกลุ่มพลังงานที่ใครไม่รู้ชอบ หนึ่งร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คนคนนั้นก็ชอบแมนยูด้วย
อ่าฮะ
นะฮะ ไม่น่าเชื่อ
ผมผมชอบเปลี่ยนทีมเชียร์แล้วเปลี่ยนทีมเชียร์แล้ว
แล้วอาร์โอ อ้าว
เปลี่ยน
นี่อะ เอ็ม ไอไม่มีความอดทน
เอ็มไอแท้ๆ อ่าฮะ
มีภรรยาหลายคน
อ่าฮะ
อาร์ โอ อี Return on Equity พลังงานได้แค่
ครับ
สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
Return on Equity คืออะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชมต้องอธิบายนิดนึงนะ Return on Equity คือผลตอบแทนที่เราเอาเงินไปให้กับบริษัท
อ่าฮะ
และสร้างผลตอบแทนกลับมาให้เรา
ครับ
ธนาคาร สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อสังหา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนผู้ถือหุ้น กลุ่มค้าปลีกให้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซี พี โอ ให้ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อ่า
แม็ก โฮมโปรให้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่ผมยังไม่นับรวมอีกหลายบริษัทที่ให้ผลตอบแทนผู้ถือหุ้นมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าหุ้นกลุ่มอื่นๆ
แล้วไม่พูด พี อี มั้งไง
พี อีเดี๋ยวคุณต้นเดี๋ยวคุณต้นเถียงกับผมก็ได้ทีหลัง
ไม่พูดพี อี มั้ง
เดี๋ยวผมมีข้ออ้างคุณผมเดี๋ยวผมให้คุณรอบคุณต้นคุณไม่ต้องรีบร้อน
อ่าฮะ เออพูดแต่ อาร์โออี อ่ะ พี อี เป็นไง
อ้าวอันนั้นคือแค่ข้อแรกคือข้อเท็จจริงที่ไม่มีทางปฏิเสธได้
ครับ ครับ
อันที่สอง ถ้าผมจะเลือกหุ้นสักกลุ่มหนึ่งผมต้องมั่นใจว่าเขาสามารถที่จะทำธุรกิจระยะยาวได้
อืม อ่าฮะ
กลุ่มค้าปลีกคุณต้นลองหรือว่าท่านผู้ชมลองนึกจินตนาการนะครับว่าจริงๆธุรกิจนี้เกิดขึ้นมากี่ปีแล้ว
ครับ อืม
แล้วยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ เอาง่ายๆเอาสมัยประเทศจีนราชวงศ์ถังคุณคิดว่ามีกลุ่มค้าปลีกไหมคุณคิดว่ามันมีการค้าขายระหว่างประเทศไหม
อ่า
คุณคิดว่ามีการแลกเปลี่ยนสินค้าไหม
แล้วพลังงานก็มีเหมือนกัน
พลังงานพลังงานมันเปลี่ยนไปได้ตลอดแต่ค้าปลีกเป็นธุรกิจที่สามารถที่จะอยู่ยั่งยืนยงมาได้ตั้งนาน
อ่า ครับ
แล้วผมก็มั่นใจว่าธุรกิจนี้จะอยู่ได้อีก สามสิบ ปีข้างหน้าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกลุ่มค้าปลีกสามารถที่จะเปลี่ยนสินค้าได้ตามความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
อืม อืม
ผมกลับไม่ชอบหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเพราะมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคแล้วเราเปลี่ยนไม่ทัน
วันนี้พูดค้าปลีกไม่พูด
แต่กลุ่มค้าปลีกวันนี้คุณต้นอยากจะแพ้มันเนี่ยเถียงผมบ่อยมากเลยมีล่อไปคุณต้นก็ไม่รู้จักใช้แล้วกลุ่มค้าปลีกต้องบอกจริงๆว่าถ้าผู้ผู้บริโภคเปลี่ยนพฤติกรรม
พูดค้าปลีกวันนี้ อืม
กลุ่มค้าปลีกก็สามารถที่จะเปลี่ยนสินค้าได้ และที่สำคัญก็คือกลุ่มค้าปลีกขายสินค้าจำเป็น
อืม
แน่นอนครับสินค้าจำเป็นมีหลากหลาย แน่นอนมีอาหาร มีสินค้าที่ต้องใช้ในประจำวันแม้กระทั่งในพลังงานเองก็มีการใช้เหมือนกัน
อ่า ครับ
นั่นหมายถึงว่าความผันผวนที่มีต่อเศรษฐกิจที่ผันผวน เศรษฐกิจขาลง
อืม
เศรษฐกิจขาขึ้น
ครับ
ก็ยังสามารถที่จะดำเนินธุรกิจต่อไปได้ นี่คือความดีของหุ้นกลุ่มค้าปลีกที่คุณสามารถที่จะลงทุนระยะยาวไปกับธุรกิจนี้ได้
อืม ครับ
อันที่ห้านะครับ อันที่ห้าแล้วนะ มีแบรนด์สินค้าที่ดี
อืม
นะครับ หุ้นกลุ่มค้าปลีกส่วนใหญ่มีแบรนด์และลูกค้ามักจะมาใช้ซ้ำ
อืม
นี่คือสาเหตุหลักๆ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นอะไรเป็นเป็นกุญแจสำหรับของวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เขาพูดอยู่เป็นประจำว่า บริษัทไหนที่ลูกค้ากลับมาใช้บริการเป็นประจำ โดยไม่ต้องร้องขอโดยไม่ต้องโฆษณา
อืม
นี่แหละคือธุรกิจที่สามารถที่จะยืนอยู่ได้ในระยะยาว และนี่คือกลุ่มค้าปลีก ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นไม่ว่าจะเป็นโฮมโปรบิ๊กซีโรบินแมคโครล้วนแล้วแต่มีแบรนด์ทั้งนั้นไม่ใช่
ครับ
commodity ที่ใครๆก็ซื้อได้
อ่าฮะ
ไม่ต้องมีแบรนด์ก็ซื้อได้เหมือนกัน และอันสุดท้ายฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง ทุกบริษัทมีฐานะทางการเงินที่ดีทั้งหมดนะครับ
ครับ
ไม่มีหนี้เพราะฉะนั้นผมก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งต่อหน้าท่านผู้ชม
ครับ
กลุ่มค้าปลีก
ในส่วนของ เอ็ม ไอ มอง วี ไอ แล้ว น่าสงสาร ปี ห้าสองถึงห้าหก ห้าเจ็ด พูดตั้งห้าปี
คือคนน่าสงสารมากกว่าคือ เอ็ม ไอ เพราะไม่ได้ลงทุนไง
แต่ปีที่แล้วปีห้าหก
แล้วก็ไม่ได้ลงทุน
ปีห้าหกมันลงอ่ะ ทำไมคุณไม่เลิกเล่นล่ะตอนปีห้าหก
ผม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 รับแล้วนะ ปีห้าหกผมนับด้วยนะ ก็ยังพันกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
อันนั้นคือตั้งแต่ปีห้าสองถึงปีห้าหก ปีห้าสิบหกตั้งแต่ปีห้าสองถึงห้าหกไม่เถียงครับ เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวฟื้นตัวดีขึ้นเรื่อยๆ ห้าหก จี ดี พี ของประเทศไทยโต หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เศรษฐกิจโลกโต สามเปอร์เซ็นต์ การบริโภคในประเทศ ที่เป็นลูกค้าของกลุ่มค้าปลีกนั่นแหละ มันโต หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันที่ผ่านมาคือปี ห้าห้า สังเกตไหมฮะว่าปี ห้าห้า เนี่ย จี ดี พี ที่โตขึ้น กลุ่มค้าปลีกก็เลยขึ้นไงครับ
แต่มันขึ้นตั้งแต่ปีเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นตั้งแต่ปีห้าสองไม่อธิบายตั้งแต่ปีห้าสองอ่ะ
แต่ลืมไปว่าปีห้าหก นี่ผมพูดเอาไม่ต้องไกลหรอกปี ห้าห้า ก็พอ
เอาแค่ห้าห้าเองเหรอแล้วห้าสองอ่ะ
ปีห้าหก ปี ห้าหก ที่ว่าเนี่ยที่คุณกวีที่ เอ็ม วี ไอ เขาไม่พูดเนี่ย มันลงเนี่ย
อุ้ยทำอย่างกับพลังงานขึ้นตายอ่ะ
ก็ไม่ตกอะ เพราะเศรษฐกิจโลกมันเริ่มเริ่มฟื้นตัว ประเทศไทย จี ดี พี โต สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จาก หกจุดห้า เหลือ สองจุดเก้า ไง แล้วภาคการบริโภคของเขาเนี่ย จาก หกจุดเจ็ด เหลือ ศูนย์จุดสอง เห็นไหมฮะ ว่าปี ห้าหก หุ้นกลุ่มค้าปลีกมันเลยไม่ขึ้น ถ้าถือปีที่แล้วแย่เลยไม่ดีเลย นะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้ ผมบอกสั้นๆว่าปีห้าหก การบริโภคไม่ดีเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวเศรษฐกิจไทยกลับชะลอตัว อันนี้คือข้อมูลอดีตคุณกวีชอบเก่งอดีต เอาอนาคตบ้าง เอาปัจจุบันเลย ก็คือเดือนมกราคม คุณกวีรู้จักไหม พี ซี ไอ Private Consumption Index วันนี้พูดภาษาอังกฤษนิดนึงนานๆจะพูดตัวทีนึง ก็คือภาคอุปโภคบริโภค เดือนมกราคม ปีต่อปีนะ มกราคมปีนี้เทียบกับมกราคมปีที่แล้ว ติดลบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็ม ไอ บอกว่าโอ้โหการบริโภคแบบนี้แสดงว่าในอนาคต ค้าปลีกก็น่าจะขายไม่ดีอ่ะหรือว่าขายได้โอเคว่าเคยเข้าห้างเคยเข้าสินค้าห้างสะดวกซื้อ ก็เคยเข้าแหละแต่ไม่โตแล้วไง นี่ถ้าดูเฉลี่ยคือติดลบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคไม่เถียงว่าปัจจุบันคือถ้าเป็นการเปรียบเทียบมกราปีนี้กับธันวาปีที่แล้ว ยังโตขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปีต่อปีมันติดลบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประกอบกับอีกอันหนึ่ง ตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภควันนี้อ้างอิงผมมีตัวเลขอ้างอิงตลอด ความมั่นใจผู้บริโภคของมหาวิทยาลัยหอการค้านะครับมกราคมออกมาที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็กุมภาพันธ์ล่าสุดเลย ตัวเลขประกาศล่าสุดคือออกมาที่ หกสิบเก้าจุดเก้า แสดงว่าโอ้โหมันไม่อยากจะบริโภคอ่ะไม่อยากจะเข้าห้างไม่อยากจะไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ วี ไอ ก็ชอบอะเข้าตลอดแต่ เอ็ม ไอ บอกว่ามันไม่เยอะมันไม่มาก
แล้วแล้วเราไม่ใช้ของสินค้าจำเป็นเหรอ
ก็ซื้ออยู่แล้วใช้ แต่ว่าไม่โตไงแล้วก็ไอ้ที่เมื่อกี้บอกเกือบลืมเลยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของหอการค้าเนี่ยต่ำสุดในรอบสิบสองปี ต่ำสุดรอบสิบสองปี เท่านั้นยังไม่พอของกระทรวงพาณิชย์ ยืนยันได้ มกราคมอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด กุมภาอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า โทษทีฮะกลับด้านนะลืมไป มกรายี่สิบเก้าจุดห้ากุมภาหกจุดเจ็ด แสดงว่าภาคการบริโภคยืนยันทั้งหอการค้าหอการค้าทั้งกระทรวงพาณิชย์ ลดลง แสดงว่า เงินไม่พออ่ะเงินแบบเดิมก็คือใช้ไปเรียบร้อยแล้วเดินเข้าห้างเดินเข้าไปศูนย์ศูนย์การค้า เข้าไปเจ็ดเมื่อก่อนเจ็ดวันเข้าหนึ่งครั้ง อาจจะเหลือ สองอาทิตย์คือสิบสี่วันเข้าหนึ่งครั้งยังยังเข้ายังเข้าบอกว่าไม่เถียงคุณกวีไม่เถียง วี ไอ ยังเข้า แต่มันไม่โตครับ มันไม่โตขึ้นนี่เป็นสาเหตุทำให้
เดี๋ยวเดี๋ยวจำคำว่าไม่โตไว้นะ
นี่สาเหตุที่ทำให้
จำคำว่าไม่โตไว้นะ
กำไรของ ของจดทะเบียนของกลุ่มค้าปลีกเนี่ย โตพลิกลิ้นเลยโตได้อย่างไม่คาดหวัง คือคาดไว้เยอะ คาดไว้เยอะ คาดว่าโตอย่างงู้นอย่างนี้ปรากฏว่าออกมาโตแบบไม่มากอะแต่ราคาหุ้นมันวิ่งไปแล้ว ราคาขึ้นไปแล้วนั่นแสดงว่าในมุมสายตาของผมคือสไตล์ เอ็ม ไอ ณ วันนี้กลุ่มค้าปลีกรอดูก่อน แล้วค่อยว่ากันต่อ
คุณผู้ชมครับเมื่อพูดถึงหุ้นกลุ่มค้าปลีก มีหรือที่นักลงทุนแนว Value Investor จะพลาด เพราะถ้าดูจากข้อมูลในอดีตนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบัน ผลตอบแทนปรับเพิ่มขึ้น เจ็ดร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์แน่ อาร์ โอ อี ก็ดีกว่าหุ้นกลุ่มอื่นๆ ดีกว่าภาพตลาด ตลาดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้าปลีกให้ตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแบบนี้จะมาให้ วี ไอ สนใจได้ยังไงล่ะ จริงไหมครับ ที่สำคัญคือ วี ไอ มั่นใจว่าหุ้นค้าปลีก เป็นหุ้นที่สามารถทำธุรกิจได้ในระยะยาว ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย ไลฟ์สไตล์ของผู้คนจะเปลี่ยนไปยังไง คนเราก็ต้องกินต้องใช้ ต้องจับจ่ายใช้สอย เศรษฐกิจจะขึ้นจะลง ถ้าเป็นสิ่งของจำเป็นยังไงยังไง ก็ขายได้อยู่ดี เท่านี้ยังไม่พอ ถ้าจะเจาะลึกเข้าไปถึงกิจการ จะเห็นว่าหุ้นกลุ่มค้าปลีก เป็นกลุ่มที่มีงบการเงินที่แข็งแกร่งสุดๆ เรียกได้ว่าถือยาว กอดกำไรได้อย่างสบายใจกันไปเลยฟังเหตุผลฝั่ง วี ไอ ไปแล้ว มามองฝั่ง เอ็ม ไอ กันบ้าง ที่บอกว่าผลตอบแทนเพิ่มน่ะ แน่ใจแล้วเหรอ ปีที่แล้วตกฮวบเลยนะครับ จี ดี พี โตน้อยลง ทั้งเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทย เมื่อภาพใหญ่สัญญาณมันยังไม่ใช่ เอ็ม ไอ ก็ไม่มองแล้วครับ เสียโอกาสเปล่า ขยับเข้ามาดูใกล้ๆตัว ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค ไม่ว่าจะสำรวจโดยมหาวิทยาลัยหอการค้า หรือกระทรวงพาณิชย์ก็ออกมาบ่งบอกว่าคนไม่อยากใช้เงิน ไม่มีอารมณ์จะซื้อของ ซึ่งถ้ามองง่ายๆตามสไตล์ เอ็ม ไอ เราโฟกัสปัจจุบันและดูเทรนด์ในอนาคต ในเมื่อวันนี้เศรษฐกิจยังชะลอ ผู้บริโภคยังไม่เชื่อมั่นแบบนี้ แล้วอนาคตอันใกล้ค้าปลีกจะมีแรงไหนขับเคลื่อนราคาหุ้นได้ล่ะครับ เฮ้อ คิดแล้วก็เหนื่อยแทน วี ไอ จริงๆเอาละสิครับ ในเมื่อต่างฝ่ายต่างก็ยังคงยืนยันหนักแน่นในรูปแบบการลงทุน และเหตุผลของตนเองแบบนี้ เวลาในอีกสองนาทีที่เหลือ คุณกวี วี ไอ จะงัดเหตุผลเด็ดประการใด ออกมาโน้มน้าวให้หุ้นค้าปลีกน่าสนใจ เราลองมาฟังกันเลยดีกว่า
ครับ คุณต้นพูดมา ห้า นาที พูดข้อมูลทั้งหมดประมาณ สี่ นาที พูดข้อมูลเฉพาะเดือนมกราคม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปห้านาทีที่คุณว่าเนี่ย
กุมภาพันธ์ เดี๋ยวผมมีแค่สองนาทีนะ
เมื่อกี้ช่วงแรกคุณพูดบอกห้าห้าข้อ
อ่าฮะ
ข้อสี่หายไปอ่ะ
เอ้ย
ข้อสี่หายไป
คุณ
เออ
ผมพูดข้อสี่เป็นเพราะว่าผมเข้าใจว่าทุกคนรู้แล้วว่าผมพูดข้อสี่เรื่องผันผวนน้อยตามภาวะเศรษฐกิจข้อสามคือขายสินค้าจำเป็นข้อห้ามีแบรนด์สินค้าที่ดีข้อหกฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง
อ๋อ อ๋อก็ฟังก็พูดให้ครบสิคุยครบพูดครบอ้าวพูดต่อไปอ่า
โอเคขอบคุณมากครับที่ให้ผมโอกาสได้มีโอกาสที่จะแก้ตัวเอออ่าโอเคพูด
อ่า อ่าพูดต่อไปพูดต่อไป เหลือหนึ่งนาทีกว่าๆแล้วเอา
อันนี้อะไรนะสามศูนย์อะไรนะที่ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลอะไรนะสามศูนย์นะ
สามศูนย์ อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าเจอกัน
อ้าว อ้าวโอเคผมไม่มีเวลาแล้ว
โมเมนตัมบอกว่าไม่สายเกินไป
เดี๋ยว มกรากุมภาคุณพูดว่าตัวเลขไม่ดีคุณก็พูดแค่มกรากุมภาแต่คุณรู้ไหมครับว่า value investor มองสิ่งที่คุณมองว่าแย่เป็นภาวะชั่วคราวนี้เนี่ยคือโอกาส เคยได้ยินคำว่าวิกฤตคือโอกาสไหมในฐานะที่เป็น value investor ผมมองวิกฤตคือโอกาส
อืม
แล้วที่สำคัญที่สุดราคาหุ้นที่ปรับตัวลดลงมาที่คุณต้นว่าแล้วกำไรไอ้พวกการบริโภคเคยเข้าไปดูไหมมีตัวเลขหรือเปล่ามีหรือเปล่าว่ากำไรของเซเว่น
มี
อีเลฟเว่น
อืม
กำไรของ Home Pro กำไรของ Makro กำไรของ Big C ออกมาล้วนแล้วแต่ดีกว่าที่คาด ในช่วงไตรมาสสี่แม้ว่าที่คุณต้นบอกว่าผลตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคหรือตัวเลขอะไรที่คุณต้นพูดมาต่ำที่สุดในรอบสิบสองปีแต่เคยเห็นกำไรไหมมันไม่ได้ต่ำตามนะครับสาเหตุที่มันเติบโตเพราะอะไรเพราะว่าเขามีการปรับตัวเขามีการขยายสาขาเพิ่มขึ้นถึงแม้ว่ายอดขายสาขาเดิมจะติดลบแต่การขายของเขายังคงเติบโตอยู่แต่ที่ผมไม่ได้เน้นผมไม่ได้เน้นตรงนั้นผมกำลังเน้นว่าสิ่งที่คุณต้นพูดมาว่ามันไม่ดี
อ่ะ ครับ
มันคือวิกฤตและวิกฤตคือโอกาสสำหรับ value investor ที่ดีครับ
ครับผม ใช่เลยครับ วิกฤตของหุ้นคือโอกาสของ วี ไอ แต่ไม่รู้วิกฤตมันจะเริ่มกลับมา turnaround เมื่อไหร่อันนี้เรื่องหนึ่ง เราต้องดูว่าต่อไปในอนาคตภาคการบริโภคมันโตขึ้นเมื่อไหร่ กลับมาย้อนนิดหนึ่งบอกว่ากำไรโต โตมากเลยครับปีหนึ่งสาม กลุ่มพาณิชย์เมื่อกี้คุณกวีพูดถึงไตรมาสสี่ เอ็ม ไอ บอกว่าขอดูทั้งปีนะฮะปรากฏว่ากลุ่มพาณิชย์ทั้งปีโตมากเลยครับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ คุณกวีพูดตัวนั้นเยอะตัวนี้เยอะแต่วันนี้เราคุยกันกลุ่มพาณิชย์กลุ่มค้าปลีก
คุณต้น คุณต้น คุณต้นกำลังรวมรายการพิเศษอะไรบางอย่างเข้าไป
อ๋อไม่รู้อะผมออกมาตัวเนี้ย แสดงว่า ออกมาอย่างนี้ มันก็โมเมนตัมก็บอกว่าไม่ค่อยชอบไม่อยากจะไปรู้ไส้ในว่าเป็นยังไง นะครับนั้นถ้าเกิดเราไปดูเจาะลึกอีกก็อีกเรื่องหนึ่ง ปัจจุบัน พี อี เฉลี่ยของกลุ่มพาณิชย์ ปีหนึ่งสาม อยู่ที่ สามสิบ เท่า Dividend Yield สองเปอร์เซ็นต์
ปีหนึ่งสี่ไม่ถึงแล้วคุณต้น
Price per book เจ็ด เท่าปีหนึ่งสี่โอเคนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไร นะครับนั้นถ้าเผื่อในอนาคต ว่านับตอนนี้คุณกวีก็บอกเป็น วี ไอ อดทนได้จริงแล้วในใจอะลึกๆว่าร้องไห้ มันลงมันขึ้นน้อย
เดี๋ยวก่อนฮะกำไรพันกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะร้องไห้ห้าปี
แต่ ปีห้าหกปีเที่ยว
ผมว่าคุณเล่นพลังงานกำไรร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ร้องไห้อะ
ห้าหกห้าเจ็ด ห้าหกห้าเจ็ดผมพูดถึงสองปีปีกว่าๆนี้
แพ้แล้วว่าลิเวอร์ไอ้ตัวแมนยูแพ้แล้วก็อย่างเงี้ย
แต่อนาคต อนาคตคุณกวีจำไว้เลยนะ
ครับ
หุ้นของคุณเนี่ย วี ไอ ที่จะซื้อเนี่ยค้าปลีกจะขึ้นเนี่ย เดี๋ยวถ้าสองตัวเลขนี้การบริโภคโตขึ้นเมื่อไหร่ ภาคของความมั่นใจผู้บริโภคตีดีเมื่อไหร่เดี๋ยวหุ้นมันขึ้นเอง นะครับเดือนมีนาประกาศมาว่าดีขึ้นหรือเปล่า สรุปว่าณวันนี้ถ้าสองตัวเลขนี้ออกมาไม่ดี ผมมองว่าหุ้นในกลุ่มค้าปลีกไม่น่าสนใจครับ
คุณผู้ชมครับยังไงยังไงคุณกวีก็ยืนยันและสนับสนุนว่าหุ้นกลุ่มค้าปลีกน่าสนใจในวิถีของ วี ไอ วัดได้จากผลตอบแทนที่ได้เป็นกอบเป็นกำแต่ก็ต้องอาศัยความอดทนถือยาวด้วยนะครับในขณะที่ถ้ามองจากมุมคุณต้น เอ็ม ไอ กลับมองว่าการถือหุ้นยาวๆคือการเสียโอกาสซึ่งหุ้นค้าปลีกก็แสนจะแพงดูได้จาก พี อี ที่สูงลิบลิ่วเอาเวลาไปหากำไรจากหุ้นที่อิงกับวัฏจักรเศรษฐกิจน่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าถ้าตราบใดที่เศรษฐกิจยังไม่มาดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคยังไม่มากลุ่มค้าปลีกยังไม่น่าสนใจตามสไตล์ เอ็ม ไอ แน่นอนครับ ดูเหมือนว่าศึกประชันทัศนะปะทะคารมกันในครั้งนี้ทั้ง วี ไอ และ เอ็ม ไอ จะมีเหตุผลและมุมมองที่ต่างกันไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับคุณผู้ชมสองสไตล์การลงทุนจะสามารถหาจุดร่วมที่เกี่ยวกับหุ้นในกลุ่มค้าปลีกได้หรือไม่พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามในช่วงสุดท้ายของรายการครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ The Debate รายการโต้วาทีด้านการลงทุนรายการแรกและรายการเดียวของเมืองไทยเวทีวาทะที่ไม่มีใครแพ้และไม่มีใครชนะครับ
เพราะไม่ว่ามองจากมุมไหนเราก็อยู่บนโลกใบเดียวกันครับ
ครับผม
โอ้โหเมื่อกี้ค้าปลีก
ค้าปลีก
อ่าสไตล์ เอ็ม ไอสไตล์
ครับ
วี ไอ
อือฮึ
สุดท้ายเราก็ลงทุนด้วยกันได้อ่ะจับมือหน่อยจับมือหน่อย
ใช่ครับ อ่ะโอเคครับผมมาผมสไตล์คุณจับมือผมก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนเราเราเริ่มต้นกันที่กลุ่มค้าปลีกคุณต้นไม่ชอบแล้วแล้วผมชอบแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องบอกนิดนึงสไตล์ของ
โอเค ครับผม ครับ
Momentum Investor นะครับในส่วนของคุณต้นเองเนี่ยก็ชอบนะในความรู้สึกผมนะก็ชอบกลุ่มค้าปลีกเพียงแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลานะครับอ่ะถ้าคุณต้นมอง
ครับ ฮะ ก็ก็ใกล้ละ ก็ใกล้ละ
อืม
เพราะว่าถ้าสังเกตไหมผมจะพูดเรื่องของความเชื่อมั่นผู้บริโภคตัวเลขภาคของการบริโภคเนี่ยจะสังเกตว่าถ้าเป็นการเปรียบเทียบปีต่อปี
ครับ อ่าดูแย่หมดเลย ครับ
มันลดลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเป็นการเปรียบเทียบเดือนต่อเดือนสองเดือนติดต่อกันแล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะ
อืม
ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะก็แสดงว่าโมเมนตัมมันเริ่มมา
แล้วทำไมเมื่อกี้โต้วาทีไม่พูดอะเรื่องนี้
อ๋อก็พูดนิดนึงไง พูดไปดูไปย้อนดูได้พูดแต่ว่าไม่แต่ว่าเราจะหยิบสาระสำคัญตรงไหนไง
<laughs> อ่าโอเค
ว่าตรงไหนคือณตอนนี้คือมันเริ่มใกล้แล้วนะครับโดยเฉพาะในภาพของการบริโภคที่เกี่ยวข้องกับภูมิภาค
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับก็เริ่มจะมีทางที่ปรับตัวได้ดีนั่นแบบนี้คือในมุมของโมเมนตัมเนี่ยก็ใกล้ๆแล้วก็ทิศทางก็เริ่มจะดูดีขึ้นแล้วสไตล์ วี ไอ เนี่ยตรงไหนเป็นจุดไฮไลท์ของกลุ่มค้าปลีกในขณะนี้
อ๋อจริงๆกลุ่มค้าปลีกวันนี้อย่างที่ผมพูดไปในช่วงที่สองได้ไหมครับว่าในส่วนที่เราเกิดวิกฤตเนี่ยเราก็จะเห็นโอกาสในการลงทุนหุ้นกลุ่มนี้
ครับ ครับ ฮะ อืม
ตอนที่ดัชนีหุ้นขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดคุณต้นเห็นไหมว่าหุ้นในกลุ่มค้าปลีกขึ้นไปเยอะมาก
ครับ อืม เออ
ขึ้นไปจนที่คุณต้นพูดก็ถูกนะครับว่าตัว
ฮะ
valuation หรือว่ามูลค่าหุ้นเนี่ย
มัน
ผมไม่ได้พูดประเด็นนี้ในตอนในตอนโต้ดีเบตว่าเพราะว่าเพราะว่าจริงๆก็ต้องบอกว่าวันนี้ถึงแม้ว่า
อ่า <laughs> ก็เหมือนกันเหมือนกัน ฮะ
value investor จะชอบหุ้นกลุ่มค้าปลีกนะคุณต้น แต่วันนี้ พี อี ไม่ได้ถูกนะ
อ่าฮะ
ยิ่งตอนที่ขึ้นไปตอน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดเนี่ย พี อี ขึ้นไปสามสิบเท่าสี่สิบเท่าบางตัว
สี่สิบ สี่สิบบางสี่บางตัวเลยอ่าฮะ
ซึ่งถ้าบอกว่าในแง่ของ value investor เนี่ยการที่
ครับ
พี อี ขึ้นมาระดับขนาดนั้นเนี่ยในขณะที่สูงกว่า
ฮะ
อาร์ โอ อี ด้วย Price to book value คุณต้นพูด เจ็ด เท่า แต่ ซี พี โอ เนี่ย สิบเอ็ด สิบสองสิบสามเท่า
โอ้ นี่เฉลี่ย
ก็ตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ต้องแนะนำนิดนึงนะครับว่า
ครับ
พี อี แพงขนาดนั้นต่อให้หุ้นค้าปลีกดีขนาดไหน value investor ก็ไม่ลงทุนนะครับ
ครับผมแต่ว่าถ้าเป็น indicator สไตล์ เอ็ม ไอ คือว่ามันใกล้ถ้าตัวเลขเห็นชัดขึ้นมาความมั่นใจของผู้บริโภคแล้วในอนาคต
อืม
research บทวิเคราะห์ก็ต้องมีการปรับประมาณการแต่ณวันนี้คือบอกว่าการบริโภคยังไม่ดีก็เลยมีการปรับประมาณการที่ไม่โตขึ้นอย่างที่ทุกคนคาดหวัง
ครับ อ่าฮะ
พีอี
ครับผม
มันก็เลยแพงนิดนึงแต่ว่าถ้าแบบใส่กำไรเข้าไปเพิ่มขึ้นคนอยากจะบริโภคเพิ่มขึ้นเขาจะเข้าห้างเพิ่มขึ้นเนี่ยผมคิดว่า
อ่าฮะ
พี อี มันก็โดนดึงไง
อ่าฮะ
จากเดิมคือสามสิบเท่าอาจจะเหลือยี่สิบเท่าหรืออาจสิบห้าเท่าก็ได้ถ้ากำไรมันโตขึ้นอย่างที่คาดหวัง
ครับ อืม ครับ วันนี้หุ้นหลายตัวในในหุ้นกลุ่มค้าปลีกถ้ามองสไตล์
ครับ ครับ
value investor เมื่อก่อนเคยซื้อกันไป สามสิบ เท่า
ฮะ
วันนี้ พี อี สุดท้ายนะครับก็ปรับตัวลดลงมา นี่ไงนี่คือความอดทนของ
อืม
value investor ที่สุดท้ายคุณก็จะได้หุ้นในราคาถูก
อ่า
ที่จะไม่ไปฝืนในตอนที่ซื้อหุ้นราคาแพง วันนี้ไม่ว่าจะเป็น Home Pro ไม่ว่าจะเป็นตัว
ครับ
Robin เนี่ยปรากฏว่า
ครับ
พี อี เนี่ยได้ลดลงมาต่ำกว่า ยี่สิบ เท่า แล้วเอากำไรปีนี้นะ คุณต้นพยายาม
อ่าปีหนึ่งสี่ปีหนึ่งสี่
คุณต้นบอกว่าพูดปีที่แล้ว <laughs> เอาเอากำไรปีนี้เนี่ยหรือจริงๆกำไรปีหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าจะโตน้อยแต่ก็ยังโตเลยทำให้
<laughs> ก็เลยปีนี้ ครับ ครับ
พี อี วันนี้ก็เริ่มปรับลดลงต่ำกว่า
ฮะ
ยี่สิบ เท่า มันก็ถึงเป็นจุดหนึ่งละอะว่าเราเริ่มเข้าสู่ราคาที่เหมาะสม
อ่า ครับ
ที่เราจะเริ่มลงทุนในหุ้นกลุ่มค้าปลีกบางตัวแล้ว
ครับผม ครับผมก็ตอนนี้สิ่งที่ผมชอบและคุณกวีก็น่าชอบด้วยคือภาพของกลุ่มค้าปลีกที่มีรายได้อยู่ในภูมิภาคนะเมื่อกี้แตะไปแล้วก็คือ
ครับ อ่าครับ
Home Pro หรือไม่ก็โรบินสัน
อ่าฮะ
ก็หาจังหวะในการลงทุนเองโดยเฉพาะตัวโรบินสันนี่ก็ผมคิดว่าการเติบโตในเรื่องของตัวยอดขายการเติบโตในเรื่องของตัวสาขาเนี่ยมันโตเร็วมากนะโดยเฉพาะต่างจังหวัดแล้วก็ปัจจุบัน
ครับ อืม อ่าฮะ ครับ
พี อี ก็เทรดเพียงแค่ ประมาณสัก ยี่สิบ เท่าเองนะครับแต่ว่าปีนี้กำไรจะโตขึ้นของนักวิเคราะห์ในการคาดหวังจะโตขึ้นตั้ง
อืม ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็แสดงว่า พี อี จี ก็ใกล้เคียงกันหนึ่งก็ถือว่าไม่ไม่ได้แพงมากนัก
อ่าครับผม ก็เสริมคุณต้นนิดนึงนะครับว่าถึงแม้ว่าตัวเลขการบริโภคหรือตัวอะไรแล้วเนี่ยออกมาดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าเราไปมองในเชิงของการเติบโตของกำไร
ครับ ครับ ฮะ อืม
นะครับ ก็ยังคงมีการเติบโตได้ดีนะครับ Same store sale ติดลบก็จริงนะครับ
ครับ ฮะ
แต่ว่า total sale หรือว่าการขยายสาขาทำให้รายได้เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นถือเป็นเรื่องที่ดี
ครับผมนั้นท่านผู้ชมที่ฟังชมรายการเรา The Debate
ครับ ครับ
เราดีเบตกันก็จริงนะครับผมคิดว่าในการลงทุนนั้นก็ต้องผสมผสานกัน
ครับ
ในการลงทุนแต่ว่าอยากจะติดชมรายการเราหรืออยากจะแนะนำเราการลงทุนของเรา
อืม ครับ
นะครับติดตามเราได้ใน Facebook
Facebook ครับ
อ่า เค เอส The Debate
ครับ
นะครับก็ติดติดกันนะ เค เอส The Debate นะครับจะชมคุณกวีว่าโอ้หล่อจังเลยนะครับผมประเดิมพบโอ้โหข้อมูลเยอะจังเลยอะไรก็ต้อง
อ่า เออ แต่มีคนพูดหลายคนแล้วว่าคุณต้นหล่อกว่าผมแล้วผมยอมแทบไม่ได้เหมือนกัน
โอเคครับนี่คือทั้งหมดของรายการ
<laughs> ครับผม
The Debate นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับลงทุนอย่างมีความสุขเราใช้ข้อมูลของเราในการตัดสินใจในการลงทุนวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
The Debate ครับ สวัสดีครับ